เราปรับเบอร์สิบสี่กันนะครับ พาเพื่อนๆเลาะอัปเดต สี่พัน ชั่วโมง ได้ไปแล้ว สามพันสองร้อย นะครับ ขอบคุณกำลังใจ จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจแอดมิน บี หนึ่งสี่สี่เสา สามสิบหนึ่งต้น พยายามอัปเดตได้สิบเก้าต้นนะครับ